อ้วน รังสิตทะเลาะแรงไล่เมียกลับเกาหลี พอกลับมาไปจริง เมียหอบลูกหนีกลับเกาหลี หลายคนต่างเป็นห่วงและให้กำลังใจดาราหนุ่มอ้วน รังสิตและมะม่วงภรรยาชาวเกาหลีค่ะ เมื่อทั้งคู่นั้นเหมือนจะมีปัญหาทะเลาะกันรุนแรง ถึงขั้นดาราหนุ่มนั้นออกมาอัดคลิปบอกว่าตอนนี้มะม่วงพาลูกบินกลับไปเกาหลีแล้ว โดยอ้วน รังสิตอัดคลิปลงในเพจ Facebook Fatmango Family ระบุว่า
ตอนนี้นะครับก็ได้ เผชิญกับ เรียกว่าเป็นสิ่งที่ เศร้าใจ ทุกข์ใจ แล้วก็หนักใจ ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับ คือ แต่ละครอบครัวเนี่ยก็มีปัญหา ชีวิตมีปัญหาครอบครัว ที่แตกต่างกันไปนะครับทุกๆครอบครัวก็มีปัญหาแหละแต่อย่างครอบครัวผมเนี่ย เรียกว่ามันก็มาถึงจุดที่ เรียกว่าเป็นทางตัน ของ ความรักชีวิตครอบครัวเลยก็ว่าได้นะครับ อย่างตอนนี้ ที่บ้านหลังนี้ ภรรยากับลูกของผมก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเขา ทั้งสองคน ตอนนี้เขา บินกลับไปที่เกาหลีแล้วครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ เรา มีปัญหาทะเลาะกัน ตัวผมเอง ก็ เรียกว่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาก็ว่าได้นะครับ หลายๆครั้งผมก็จะพูดกับเขาว่า ถ้าคุณไม่มีความสุข คุณมีปัญหา ไม่ชอบใจ คุณก็กลับเกาหลีไปเลย ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายๆครั้งที่ผม พูดแบบนี้ แต่ว่าครั้งนี้ เขา กลับเกาหลีจริงๆซึ่งมันเป็นเรื่องที่ จุกอกจริงๆว่า เฮ้ย เขาทำ อย่างนั้นจริงๆซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ผมไม่คาดคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นได้นะครับเขาก็เพิ่งกลับไปเมื่อคืนนี้เองนะครับ ช่วงนั้นผมก็ออกไปข้างนอกไปหาเพื่อน เขาก็ พาลูกบินกลับเกาหลีไปเลย กลับมาที่บ้าน มองไปที่บริเวณบ้าน ก็รู้สึกว่า บ้านหลังเนี่ย เราสร้างขึ้นมา เพื่อ ภรรยาแล้วก็ลูก ถ้าเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย บ้านหลังนี้จะมีความหมายอะไร ปัญหาที่มันเข้ามาในชีวิตเนี่ย ที่มันสะสมมามันเป็นแค่เรื่องเล็กน้อยมากๆเลยที่เรา ควรที่จะแก้ปัญหาแล้วก็จัดการกับมันให้ได้ แต่สิ่งที่ทำ ผมกลับ ใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหามากเกินไป จนทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของทั้งสองฝ่าย แล้วก็ลูกด้วย เราก็เป็นผู้นำครอบครัว ทำไมเรื่องแค่นี้ เรากลับ เห็นแก่ตัว เรากลับ ใช้อารมณ์ ตัดสินปัญหาทุกอย่างตอนแรกเลยผมคิดว่าทำไมผมต้องยอมทำไมผมต้องไป คุยกับเขาก่อน แต่หลังจากที่อารมณ์ มันดีขึ้น ก็เลยคิดได้ว่า มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องใช้ทิฏฐิในการ ตัดสินกับปัญหาชีวิตหรือว่าใช้อารมณ์เพราะว่าการใช้อารมณ์ตัดสินปัญหาเนี่ยมันเป็นอะไรที่มีแต่จะคอย เหมือนเอาน้ำมันราดเข้าไปในกองไฟครับ มันก็มีแต่แย่ลง เพราะฉะนั้นผมก็จะพูดตรงนี้เลยนะครับว่าผมจะไม่ทำอีกและผมก็สัญญา กับทุกคนหรือสัญญากับมะม่วงแล้วก็ลูกของผมนะครับว่าผมจะเป็น คนที่ ดีขึ้น เป็น สามีที่ดีเป็นพ่อที่ดีเป็นผู้นำครอบครัวที่ดี เพราะว่าตัวโลหะเองก็คงอยากจะมี พ่อมีแม่ ที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็รักกัน ลองนึกย้อนไปวันที่ เรา รักกัน เราแต่งงานกัน วันที่สัญญากันว่าจะรักกันแล้วก็อยู่เคียงข้างกันตลอดไป พอเรานึกย้อนกลับไปแล้วเนี่ย ก็เลยดึงสติได้ว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ มันไม่ถูก ทำไมเราถึง ทำได้แค่นี้ ความอดทนทำไมเรามีแค่นี้ เราจะต้องใช้ความอดทนให้มากกว่านี้เพื่อประคับประคองให้ครอบครัวของเรา ไปต่อได้แล้วก็อยู่กันอย่างมีความสุข ไม่ใช่เพื่อใคร อย่างน้อยก็เพื่อลูกของเราเอง หลังจากนี้ผมจะทำให้ภรรยาแล้วก็ลูก แล้วก็อุทิศชีวิตของตัวเองทั้งหมด เพื่อเขา วันไหนที่มีปัญหากันอีก หรือว่า ต้องทะเลาะกัน ก็จะมีคลิปนี้แหละครับ ที่ผมจะมาย้อนดูได้แล้วก็คอยเตือนตัวเองว่า เราควรจะทำตัวอย่างไร ก็ฝากทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ครอบครัวของเราด้วยนะครับ และสำหรับใครที่ กำลังมีปัญหา ในชีวิต หรือว่าปัญหาครอบครัว ก็ขอให้ทุกคนผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ อย่าใช้อารมณ์ตัดสินปัญหา แล้วก็ รักกันให้มากๆ เพราะว่าไม่มีใคร ที่ไหนเนี่ย จะรักแล้วก็หวังดีกับเรา มากเท่ากับครอบครัวของเราเอง หลังจากนี้นะครับผมก็วางแผนนะครับว่าจะไป ขอโทษแล้วก็ไปง้อเขาที่เกาหลี แล้วก็ให้เขา ยกโทษ ให้อภัยแล้วก็ กลับมา ใช้ชีวิต ครอบครัวให้มีความสุขกันเหมือนเดิมนะครับ